กันเด้อ บัดนี้พี่แหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงโตรัง มีลูกไว้นั่งหัดดีเอาใจป้าเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังมาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจียวแม่สาวใจรักจะทั่วไปที่พัทยาพัดพงเสื้อขาวจ้า เฮ้เฮ้ เสียงมาว่าตัวตัวจ้า ผู้ใดโปรเมื่อขอให้ถึกรางวัลที่หนึ่งนะจ้าเด้อ ตาติโต สอนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางสีเกตเด้เนาะ มื่อนี้อีหลางามบ่จ้า อุ้ย งามแม่นบ่ เขิน แม่ อย่าเซลสิ ร้องเพลงไปไม่เป็นนะเนี่ยเออ แม่นหยังแม่นหยังไอ้ ไอ้เลิฟยูหยังมันตะไกลแท้ โอ้ยเนาะ มุมมืออื่นมาเนาะน่ะ โอ้เซแล้วเซแล้วเอาให้เป็นกุ้มหอดมืออื่นเด้อ หอดเตยล่าเด้อจ้าเด้อ เออ ว่าหยอกกันเนี่ยจากหน่อยเนาะจ้าเนาะขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจลาดานนาเวทีไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ผู้บ่าวคนแรกกะแหบอกหักกะเหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนหักเบิดใจสิอวยคืนจังได้ ละนอบัดนี้ คนโสดชูมือหน่อยจ้า เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไปยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขผลบ่ออกโตกลับไอมีคนใหม่แบบบ่เหมือนกันคัก ไอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็เซลนี้ ง่ายทองปังงางปานผู้กองนาหารหมอลำ ใจถือกอายเอาตีนยำหุ่นบ่ยังมองดี One two three ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันหักโคตรอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้อบัดนี้คิดน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นเตีย อายละปีผากลางย่างนี้ โอ้ย ทิมน้องเสย ขอบคุณมาลัยจากพ่อฮักสุรินทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าที่บอกให้อีหลาขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุกอย่างที่ทำให้เด็กคนนี้นะคะ ขอบคุณบ้านฮักทุกหลังที่คอย support ระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเด้อจ้าอีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ไงทองปังงางปานผู้กองนานหมอลำ ใจถืออายเอาตีนยำหุ่นบ่ยังมองดี ช่วยกันร้องจ้า ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันคักโคตรอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้อบัดนี้ที่น้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นเตีย อายละผิดพากลางย่างนี้โอ้ยทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ การเวลาก็ย้อนให้ไปกลับมาเด้อค่ะฮักเจ้าของหลายๆเด้อจ้าเด้อ พิเศษพิเศษอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันจ้า ผู้ใดลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า เสียงคนเลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไปสองมือยกถึงไหวจ้า ยกเบาๆเด้อ เฮ้เฮ้ โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มักห่วงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย ทางเลือกก็น้อยมาที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมากิน อยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ้า เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ มีหอดจักรยาน เฮ้เฮ้ หนุ่มโสดจ้า ซอยกันอีกรอบเด้อด้านขวาจ้า เสียงคนเลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเจ้ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อเดี๋ยวพอๆกับเวลาในช่วงลำเลียงเด้อจ้า
เออจักหน่อยจังไปนางงามจักรยาน
อ่ะยังก็พอ
วันนี้ อันนี้แหละเอาไปเอาเอาเอาไอ้มาไล่ลงไปกันลูกเดี๋ยวให้อุ๋งอิ๋งมอบโชคให้กับพี่น้องที่เข้ามาเที่ยวงานวันนี้ก่อนนะครับอาเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับและพี่น้องผู้ใดที่ถือบัตรหางบัตรนะครับเตรียมไว้เด้อนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีบนเวทีแห่งนี้เราจะไปเร็วๆนะพี่ผู้ใหญ่เนาะนะครับเราจะไปแบบเร็วๆรางวัลมีอะไรบ้าง
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ